นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
สวัสดีครับ พี่ตู่ achitastudio นะครับ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดี ยามเช้านะฮะ ไป มุ่งมั่นนะครับ สู้กับชีวิตกันต่อนะฮะ ตอนนี้ก็จะมีเรื่องของความหวาดกลัว นะครับ เรื่องการกลัวจะติด ไวรัสโควิดนะฮะ เวลาไปไหนก็ รักษาสุขภาพด้วยใส่หน้ากากสองชั้น แล้วก็อย่าเข้าไปในใกล้กลุ่มสุ่มเสี่ยง แต่เวลาเราต้องไปทำงานไปซื้อกับข้าวก็ให้ระวังตัวนะครับ ระวังตัวนิดนึง นะครับ แล้วก็อย่าไปเลยในที่อโคจรนะฮะ นะตอนนี้มัน มันเลยเวลาสนุกแล้ว เราต้อง รักษาตัวให้ดี รักษาเนื้อรักษาตัวให้ดี ให้รักษา สุขภาพให้ดี รักษาตัวเราด้วย นะครับ แล้วก็ เป็นการช่วยเหลือตัวเราเอง แล้วก็ช่วยเหลือคนรอบข้าง ช่วยเหลือประเทศสังคมนะครับ ก็จะเหนื่อยกันนิดหนึ่งนะนะบางคนผมเห็นท้อมากทุกคนท้อหมดนะฮะอย่าว่า แต่คนอื่นเลยตัวผมก็เหมือนกันแต่มันอยู่ที่จิตเรานะฮะ เราถ้าเราไปท้อยิ่งหนักใจเราไม่สู้เนี่ย ร่างกาย เราก็จะแย่ จิตเราแย่ใจเราแย่ร่างกายเราก็แย่ตามนะครับ ช่วงนี้หาเวลาว่างก็ออกกำลังกายบ้างนะครับ ร่างกายมันจะได้มีภูมินะครับแล้วก็หาโอกาสไปฉีดวัคซีนนะครับลงชื่อลงอะไรไว้ ฉีดไปเถอะวัคซีนไหนก็ได้ นะฮะ มันช่วยรักษาช่วยต้าน จากหนัก ให้มันเป็นเบาลงครับผม ของมันอันตรายใกล้ตัวมากนะฮะ วันนี้ตื่นเช้าเลยผมตื่นตีสี่ นะฮะ ปกติก็ จะนอนดึกอยู่แล้วผมนอนข้ามวันเลยนอนหกโมงเช้าเจ็ดโมงเช้า ข้ามวันแล้วก็นอนตอนนี้พยายามเปลี่ยนแหละ รักษาสุขภาพนอนหัวค่ำพอนอนหัวค่ำก็ตื่นเร็ว <laughs> ตื่นตีสี่ก็ได้งานได้การ นะครับเพราะว่า เคยมีคนบอกเอาไว้นะครับเคยมีคนพูดเอาไว้ว่า พระพุทธเจ้าเนี่ยท่านตรัสรู้ตอนตีห้าหาโอกาสเป็นมงคลชีวิตให้คุณตื่นเช้า นะครับตื่นเช้าช่วงตอนเช้าเนี่ยสมองมันจะ โปร่งนะครับสมองมันจะแจ่มใสคิดอะไรได้มากมายเลย นะฮะแต่ อันนี้พูดสำหรับคนที่ ตื่นสายนะคนที่อะไรหาโอกาสตื่นเช้าหาคนที่แบบ อยู่อยู่กับบ้านนะครับ work from home ที่บ้านอะไรเงี้ยอย่าอย่าไปเครียดอย่าไปท้ออย่าไป ปล่อยตัว นะครับ อย่าไปปล่อยตัวให้มันโทรมอย่าไป ทำร้ายร่างกายเพราะว่าผมมีเพื่อนที่แบบ work from home พอ work from home อยู่กับบ้านไม่ออกกำลังกาย นะครับ กินเหล้าเมายาร่างกายมันแย่หนัก นะครับออกกำลังกายด้วยนะ ออกกำลังกายแล้วก็ออกกำลังจิต คิดแต่สิ่งดีๆนะฮะคิดแต่สิ่งดีๆแล้วมันก็จะดีส่วนคนที่ไปทำงานก็ ระวังเนื้อระวังตัวเวลาเดินทางเวลาออกไปพบปะผู้คนมันจะเหมือนเดิมไม่ได้แล้ว นะ แต่มันก็จะดีขึ้นมันจะดีขึ้นมากๆเลย เหมือนมันเป็นกราฟชีวิตเวลามันขึ้นสูงสุดใช่ไหมฮะมันก็ดิ่งลงมันเป็นธรรมดาของธรรมชาติ มนุษย์เราพอมันขึ้นแล้วมันเหลิง พอเหลืองเสร็จมันก็ทรุดร่วงมันเป็นมันเป็นจริงฮะ ตอนนี้ เรากำลังลงเพราะฉะนั้นเราก็ประคองตัวจิตเราต้องแข็ง ใจเราต้องแข็ง จิตแข็งแรงใจแข็งแรงร่างกายแข็งแรงเดี๋ยวมันจะขึ้นมาใหม่ ขึ้นมาอย่างสง่างามนะครับ อันดับแรก ที่วันนี้อยากจะคุยนะครับคือเวลาเพื่อนเพื่อนเพื่อนเดินทางทำงาน นะครับ หรือตั้งใจเรียนเรียนออนไลน์อยู่บ้านอะไรเงี้ย เราต้องมีจิตใจที่เข้มแข็ง ภาวนารวมจิตคิดแต่สิ่งดีๆอันนี้มันเป็นเรื่องจริงนะ ผมอยากให้ เข้ามาคิดถึง เรื่องธรรมะเรื่องเรื่องการ ภาวนาการรวมจิตนะฮะมันดีจริงๆการภาวนาการรวมจิตเนี่ยมันทำให้จิตคุณแข็งแรงพอจิตคุณแข็งแรงใจคุณแข็งแรงร่างกายคุณก็แข็งแรงด้วย นะครับอย่าไปท้อ ไอ้ รับแต่สิ่งดีๆคิดแต่สิ่งดีๆเสพแต่สิ่งดีๆฟังแต่สิ่งดีๆให้ที่เป็นกำลังใจให้กับตัวเอง ส่วนขยะมันเยอะแล้วอย่าไปรับมันเต็มไปหมดเลยไอ้บางคนที่ พูด ส่อเสียดอะไรเงี้ยฮะดูถูกเรื่องศาสนาดูว่าแบบ จะตายฮะจะตายกันอยู่แล้วมานั่งท่องมาธรรมะมาอะไรพวกเนี้ยผมเห็นไม่รอดสักตัว ปลายแถวซาไปงั้นแล้วเวลาตกอับก็มา มาขอบริจาคคนพวกนี้อย่าไปสนใจอย่าไปให้ค่ามันนะครับ ลืมไปนะสิ่งที่ดีที่สุดนะครับคือจิตใจการรวมจิต การรวมใจ นะฮะ อ่าวันนี้ เรามาคุยกันเรื่อง เวลาเราน้อยเวลาเราทำงานเนี่ย เราจะภาวนาอะไรดี ให้เกิดสิ่งดีๆ ให้เกิดสมาธินะฮะ ผมคิดถึงอยู่สองคาถานะฮะที่ผมภาวนาประจำเลยเลยอยากให้เพื่อนลองภาวนาด้วยนะ มันดีจริงๆฮะสั้นๆมากเลยไม่สำหรับคนที่ ไม่เคยคิดถึงเรื่องพุทธศาสนาไม่เคยคิดถึงเรื่องศาสนาอะไรเลยหรือไม่มีอะไรยึดเหนี่ยวจิตใจเลย ลองดูนะครับ สั้นๆหรือคนที่ความจำไม่ดี ไม่ไม่ต้องจำอะไรเลยมันสั้นมากเลย ผมคิดถึงอยู่สองพระคาถาพระคาถาแรกนะครับหนึ่ง สัมมาอะระหัง สั้นมากเลยนะฮะเพื่อนคิดว่าเพื่อนๆน่าจะ จำได้ยังไงต้องจำได้แน่นอนเลย นะครับ ต่อให้ระบบของสมองความจำมันแบบช่องว่างมันน้อยอะไรเงี้ยเพราะว่ามันเครียดจากเรื่องงานอะไรนะฮะ ง่ายมากเลยจำได้สัมมาอะระหัง สัมมาอะระหังเป็นคำบาลีสองคำเองสั้นๆคำว่าสัมมากะอะระหัง สัมมาอะระหัง สัมมาอะระหังเป็นคำสูงนะครับเป็นคำสูงเป็นคำบาลี สังเกตไหมเวลาเรา สวดมนต์นะฮะคนที่เคยสวดมนต์เนี่ยไหว้พระเนี่ย สัมมาจะอยู่ เยอะมากเลยทุกพระคาถาเลยคำว่าสัมมาสัมมาแปลว่าชอบ นะครับ สัมมาแปลว่าชอบ อะระหังแปลว่าพระพุทธเจ้าผู้เป็นอรหันต์ เมื่อ ขนลุกนะฮะเมื่อเรา เอ่ยวาจาภาวนาคำว่าสัมมาอะระหังก็หมายถึงการเชิดชูพระพุทธเจ้า ด้วยคำว่า พระพุทธเจ้า เป็นพระอรหันต์โดยชอบ โอ้ยขนลุกทั้งหัวเลย สัมมาอะระหัง เวลาจิตเราภาวนาเวลาเราเครียดเวลาเราเดินทางเวลาเราขับรถเวลาเราทำงานเวลาเราคิดอะไรไม่ออก ภาวนาจิตคิดคำนี้คำดีๆเอาไว้สัมมาอะระหังสัมมาอะระหังแล้วมันจะซึมอยู่ในจิตอยู่ในสมองอยู่ในความคิด แล้วเราจะมีสมาธิ และ มันจะเตือนเราว่า อย่าทำไม่ดีเพราะเรา เอ่ยวาจาแล้วว่า เราศรัทธาเราเคารพ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เราเชิดชูท่านเชิดชูพระเกียรติท่านว่าท่านเป็นพระอรหันต์โดยชอบเพราะฉะนั้นเราจะไม่กล้าทำความชั่ว เมื่อเราอยู่ กับ พระพุทธเจ้านะครับ ท่องไว้ภาวนาดีมาก หลายคนภาวนาเกิดปาฏิหาริย์ ไม่ต้องหาพระคาถาใดยากเย็น สัมมาอรหังสัมมาอรหังสัมมาอรหังตลอดเวลาค้าขายดี ยอดเพิ่ม เดินทางปลอดภัย ชีวิต มีแต่กำไรชีวิต มีแต่ความสุข ลองท่องดูนะครับสัมมาอรหัง ที่มาเนี่ยของคำว่าสัมมาอรหังเนี่ย เป็นเรื่องเล่า ที่สืบทอดกันมาว่าเป็นพระคาถาของหลวงปู่ วัดปากน้ำภาษีเจริญ ท่านได้เดินทางไปธุดงค์ที่ ป่าจังหวัดสุโขทัย และท่านก็ไปเจอพระธุดงค์ พระธุดงค์ในป่ารูปหนึ่ง นะครับ หลายนาม ท่านพระธุดงค์ท่านนั้นนะได้ให้คาถามานะครับให้พระคาถามากับ หลวงปู่ และหลวงปู่ก็เลยเอามา ถ่ายทอดต่อนะครับ อันนี้คือคาถาแรก ที่ผมพูดถึง ส่วนพระคาถาสองเนี่ยสั้นๆของอีกหนึ่งพระคาถานะครับสั้นๆนะครับ ท่องง่ายจำง่ายภาวนาจิตได้ง่าย ทั้งวันเลยเพื่อนๆท่องได้ทั้งวันเลย นะครับภาวนาจิตได้ทั้งวันเป็นของหลวงพ่อกบวัดเขาสาริกา จังหวัดลพบุรี อันนี้ก็เป็นพระเกจิดังอีกท่านหนึ่งนะฮะทุกคนก็คงจะเคยได้ยิน นามได้ยินชื่อของท่านนะฮะท่านท่องง่ายๆมากเลยคาถาของหลวงพ่อกบเนี่ย ท่านจะท่องบริกรรมภาวนาไปเรื่อยๆจนจิตสงบคำสั้นๆสั้นมากคือ ทองหนึ่งหนึ่งทอง นะครับท่องไปท่องมา ภาวนาจิตไปเรื่อยเลย ทองหนึ่งหนึ่งทองทองหนึ่งหนึ่งทองทองหนึ่งหนึ่งทองจนใจเรามันสงบ ที่ผม อยากแนะนำเพื่อนเนี่ยเพราะผมชอบมากเลยนะ พระคาถาทั้งสองอันเนี่ย อันแรกก็สัมมาอรหังสั้นๆเลยเป็นการเชิดชูพระเกียรติของ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าว่า พระพุทธเจ้าเนี่ยเป็นพระอรหันต์โดยชอบ ใจเราก็จะ อยู่ตรงนี้จะดีตลอดเลยคิดเรื่องดีตลอดและอีกอันก็ของหลวงพ่อกบ นะครับวัดเขาสาริกาจังหวัดลพบุรีคือคำว่า ทองหนึ่งหนึ่งทองทองหนึ่งหนึ่งทองวนอยู่อย่างเงี้ย เพราะอะไรไหมเพราะคำว่า ทอง นะมันคือสิ่งมีค่ามากๆ เป็นอันดับหนึ่งเลยใช่ไหม เพราะว่า หนึ่ง จะไม่มีสอง ทองหนึ่งไม่มีสอง เปรียบเสมือนทองอ่ะคุณคือทองคุณคือทองนะ คุณคือทองทองไม่ว่าอยู่ที่ไหนอ่ะมันก็คือทอง ทองไม่ว่าอยู่ที่ไหนมันก็คือทอง ใช่ไหม คุณคือที่หนึ่งที่หนึ่งตลอดไม่เป็นที่สองเลยคำสั่งสอนขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้านะเป็นที่หนึ่งตลอดกาลเลยไม่ว่าการเวลามันจะผ่านไป นานเท่าไหนนะฮะ ก็ยังเป็นหนึ่งอยู่ตลอด เพราะฉะนั้น คุณคือที่หนึ่งรวมจิตไว้ ทองหนึ่งหนึ่งทองทองหนึ่งหนึ่งทองสัมมาอรหังสัมมาอรหังทองหนึ่งหนึ่งทอง ทองหนึ่งหนึ่งทองทองหนึ่งหนึ่งทองภาวนาจนจิต มันสงบ มันเข้าที่มันมีกำลัง มันมีพลัง พอจิตคุณมีพลังอะ เมื่อจิตคุณมีพลังคุณทำอะไรก็ได้ สิ่งที่คุณอยากได้มันได้หมดอะ ไม่มีความลำบาก ไม่มีความทุกข์ใจ ไม่มีจิตใจที่อ่อนแอ มีแต่จิตใจที่เข้มแข็งมีแต่จิตใจที่ทรงพลัง สัมมาอรหังสัมมา สัมมาอรหังสัมมาอรหังสัมมาอรหังทองหนึ่งหนึ่งทองทองหนึ่งหนึ่งทองท่องเอาไว้เลย นะครับท่องไว้ในใจไม่ต้องยกมือไหว้ก็ได้ ใจเราไหว้ จิตเราไหว้ ใจเราไหว้จิตเราไหว้ มันอยู่ข้างในเลย มันรับรู้ทั้งจิตทั้งใจร่างกายมันรับรู้เองนะครับลองภาวนาดูนะขอให้มี ความสุขทั้งวันเลยขอให้วันนี้โชคดีร่ำรวยค้าขายร่ำรวยมีเงินมีทองทุกคนขอให้สุขภาพแข็งแรงขอให้เดินทางปลอดภัย ทุกคน ขอให้เป็นวันดีๆของทุกคนขอให้เป็นวันดีๆ สวัสดีครับ สวัสดีครับ